แม่ครัวมาถึงวัดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ตั้งเลยแม่ แม่ครัวเก็บดอกไม้มาใส่แจกันเนาะค่ะพี่น้องนะ คุณแม่ แม่ขาวเพิ่นกะร่วมแจกันเนาะค่ะ สาธุ จิตใจผ่องใสเด้อท่าน จิตใจงามคือกันดอกไม้ เก็บมาทานเนาะค่ะพี่น้องนะ นะคะพี่น้อง พระภิกษุเพิ่นกำลังเตรียมความพร้อม สาธุนะคะพี่น้อง กำลังเตรียมความพร้อมสำหรับที่สำนักสงฆ์สามัคคีธรรมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวก็สิเริ่มแต่งแจกัน จัดแจกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ท่านได้ใส่น้ำแม่นบ่นี่ ฮะ
เดี๋ยวเพิ่นเอามาให้
เออ แต่ว่าล้างมาสิ มันจะใส่หลายปานนั้น เออ พุ่นน้ำเอาไป ไปพุ่น เออ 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 ว่าไปจับรถเจ้า เขาก็จับ แต่ว่ามัน ข่อยมันมาดู กำลังเตรียมความพร้อมเฮ็ดแจกันเนาะค่ะพี่น้อง
หากพวกเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงเทียนโชติช่วงส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด ไม่ได้ดับสิ้นสุดลงง่ายดอกหนา ยามมีพระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา พวกเรามาร่วมกันจุดเทียนชัย แสงธรรมส่อง 2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดมาฟังธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ทรงตรัส สรรพสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ ภาวนา ว่าพุทโธ พุทธญาโณ ธัมโมโท พุทธานุตตโร สังโฆ นาคาภารัญโยจา อิเกสัมภาปานันตายัง เอกาสา พันภาเวนะ สัพพะสุขา นุปัตตาวา อันตรายา สานาสันตุ สัพพะสุขีภา วันตุโน
องค์ของพระธรรม องค์สามคือพระสงฆ์อยู่ทั้งหลายน้อมบูชา เทวดาและอินทร์พรหมพนมไหว้ชานิกร ดอกสอนฉันถือมาทันจำปาและการเกต วิเศษพนังงาอินทวาและดาวเรือง ฉันเรียงไว้เป็นแถว ผูกชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับนี้มนต์ลาของข้าเถิด ดวงมาลาหรือสาลี
แต่
ข้าในคราวนี้จงสุขีนิรันดร
แต่ข้า
ในคราวนี้จงสุขีนิรันดร
ไผผู้มีศีลนี้ ผิวพรรณก็ผุดพอง มีกลิ่นหอมโอดเอาเสมอคู่แจ้นจันทร์ หอมขึ้นไปทั่วชั้น สวรรค์หินเมืองแมน อยู่ในแดนเมืองคนกะบ่จนน้อของชัย ไปทางใดมีแต่คนย่อยอง มองหนังจนสมชื่น หอมขึ้นไปนอทั่วพื้นอยู่แดนใจ มนุษย์คน พอจะเอาหลอดพ้นอยู่ใต้ลุ่มโลกา ขึ้นไปเป็นเทพาอยู่สวรรค์นอแสนชั้น อัศจรรย์ใจโอ ผิวพรรณก็ผุดพอง ขอพ่อแม่น้อพี่น้อง ทั้งสองแล้ว ให้หำหวน ให้หำหวน โอ้ย โอ้ย โอ้ยละนะ
สาธุ
สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato
sāvakasaṅgho,
āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā
jitavā
munindo tantejasā.
เอาค่ะพี่น้อง หลังจากพระเพิ่นสวดแล้ว เพิ่นกำลังพรมน้ำมนต์อยู่เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เป็นวันพระเนาะค่ะ เอาพี่น้อง สำหรับเลขขันน้ำมนต์ปู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา อันล่าสุดคือเลข 8 ค่ะพี่น้อง ล่าสุดคือเลข 8 อันนี้คือเลข 1 คือเป็น 38 คือ 1 138 เป็นสันเนาะ เอาเบิ่งดู เจ้าว่าคือข่อยบ่
แม่นละเนาะ แม่นสามมาจังซี่เนาะ
เออ แม่น
แปด
แม่น
เป็นหนึ่งไทยก็ได้
หนึ่งไทยก็ได้นี่เนาะ
แม่น
เอาเดี๋ยวให้พี่น้อง
เก้าก็ได้วะ
แม่น เป็นเก้าก็ได้ อันตัวล่าสุดนี่คือ 8 แล้วล่ะ
แปดแท้ๆ
8 ตัวล่าสุดนี่ บาดนี้ตัวนี้ก็เป็น 3 เนาะ
แม่น
คันเบิ่งทางนี้เนาะ
แม่นจ้ะ เบิ่งทางนี้ก็เป็น 9 เป็น 1 ก็ได้
เป็นเลข 1
เป็น 9 ก็ได้
แม่น เบิ่งทางนี้เป็น 49 สรุปแล้วต้องเป็น 38
38
138 148 มันต้องเป็นจั่งซั้นเนาะ มันสิมี 9 อยู่บ่
อันนี้ขันของพระเด้ อันนี้ขันของโยมเด้นี่
อันนี้ 1 แต่ที่แน่ๆ ใน 8 สวยแล้วล่ะ
แม่น 8 มาเต็มแล้ว
1 1 กับ 3 กับ 5 เอาพี่น้อง เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขของขันน้ำมนต์ปู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอกันไว้เบิ่ง เดี๋ยวแม่ครัวสิไปเขียนตัวใหญ่ให้หลังจากที่ฮอดบ้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ ปู่เพิ่นกำลังสิคารวะ
เพราะว่าผู้อยู่วัดใต้
ผู้น้อย ผู้น้อยสิคารวะผู้ใหญ่เนาะค่ะ เพราะว่าลาออกพรรษา เพราะว่าออกพรรษาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ผู้น้อยเพิ่นก็เลยสิพาลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น หรือว่าสามเณรผู้เป็นหลวงพี่คารวะผู้ใหญ่เนาะค่ะ เอาไปกันบ่แม่เฮา อ่ะ
วันทา อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี วันทา สาธุ
เอาค่ะพี่น้อง หลังจากกลับจากวัดแล้ว แม่ครัวมาสรุปตัวเลขขันน้ำมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขขันน้ำมนต์ อ่ะ พี่น้องเห็นเป็นจังใด อ่ะ แคปหน้าจอมาเว้า โอ้ คอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าแม่ครัวนี่ คำว่าเลข 8 นี่งาม งามกว่าหมู่ที่สุด ละบาดในตัวหนึ่งนั่นคือจะเป็นเลข 1 ไทย ตัวหนึ่งคือจะเป็นเลข 4 ตัวหนึ่งคือจะเป็นเลข 3 แต่ว่าที่แน่ๆ คือ 8 นี่งาม อ่ะ คอมเมนต์มาเบิ่งนำกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เลขขันน้ำมนต์ปู่มื้อออกพรรษา อ่ะ บุญเพิ่นมื้อวันที่ 11 12 เด้อพี่น้องเด้อ บุญกฐิน ร่วมบุญกฐิน แม่ครัวก็ร่วมบุญกฐินไปแล้วสองวัด วัดละ 500 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ละทั้งเอฟซีพุ้นละ ทั้งเพิ่นส่งมาเนาะ แม่ครัวก็ร่วมบุญไปทั้งเพิ่นบอกบุญ เอ้า เลขขันน้ำมนต์ปู่ ถ้าเป็นสามตัวมันจะเป็น 183 148 ถ้าสองตัวจะเป็น 18 38 48 ถ้าให้แม่ครัวตี เอาแคปหน้าจอกันไว้ เลขขันน้ำมนต์ เพื่อเป็นตัวเลขไว้ถ้าเสี่ยงโชคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นตัวเลขไว้ถ้าเสี่ยงโชค อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่วัดสามัคคีธรรมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทาง เอาพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ